มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับกับธนบัตรสะสมหรือว่าเหรียญสะสมนะคะ วันนี้พี่จอยมาแปลกหน่อย หัวข้อมี สลึงพึงประจบให้ครบบาทนะคะ วันนี้พี่จอยขอพูดถึงเคล็ดลับในการเอ่อออมกันบ้าง การเก็บการออมนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยเคยบอกเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เราก็จะมีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับในการเก็บสะสมหรือว่าการออมเงิน ตราที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เก็บอย่างไรให้เรามีกินมีใช้นะคะพี่จอยก็จะถือคติของพี่จอยเองนะคะ ถ้าใครจะเอาไปใช้ ก็ไม่ได้อ่าห่วงห้ามนะคะ เอาไปใช้เลยนะคะ ในการเคล็ดลับ ในการเก็บสะสมนะคะ พี่จอยก็จะมีคติในใจอยู่เสมอมานะคะ ถ้าพี่จอยนะคะ สมมุติว่าพี่จอยมีเงินหนึ่งร้อยบาท พี่จอยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไปแค่เก้าสิบบาทนะคะ สมมุติอันนี้คือการสมมุติฐานของพี่คือการที่พี่จอยบอก ว่าการที่จะออมนะคะ เรามีหนึ่งบาท เราก็เก็บออมไว้ยี่สิบห้าตังค์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มียี่สิบบาทก็เก็บไว้สักหนึ่งบาทหยอดกระปุกเราก็เป็นการออมแล้วนะคะ มีหนึ่งร้อยบาทเก็บสิบบาทก็ก็เป็นการออมอีกเช่นกันนะคะ อ่าในความคิดของพี่จอยนะคะ ถ้ามี หนึ่งอ่าถ้ามีสิบบาท พี่จอยจะใช้ไปเก้าบาท แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการความคิด ของพี่จอยเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาด เรามีหนึ่งร้อยบาทที่ไปตลาดอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาท สมมุตินะคะ หนึ่งร้อยบาทอย่างน้อยเราก็ยังจะเหลือให้เหลือนะคะ ให้เหลือสิบบาทก็ยังดีนะคะ เราสามารถที่จะเอามาหยอดกระปุกได้ คือพี่จอยหลายๆคนอาจจะพูดว่าอุ้ยคงจะขี้เหนียวไม่กินเก็บอย่างเดียวไม่จริงนะคะ ก็เวลาเราใช้เราก็ใช้เวลากินเราก็กินนะคะ เราก็ไม่อดไม่อยาก แต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่เหมือนคุณ คุณมีตังค์คุณอาจจะกินได้ใช้ได้นะคะ คนไม่มีเงินจะเก็บได้อย่างไรนะคะ แต่พี่จอยถึงได้บอกไงนะคะ เคล็ดลับนะคะ หลายคนเวลาไปจับจ่ายซื้อของมีเท่าไหร่ก็จ่ายไปหมด เราตัดปัญหาในการที่ จะจับจ่ายซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้อง ไปซื้อนะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าอดอยากอยากกินอะไรก็กินนะคะ เพียงแต่ว่ากิน อ่าไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ กินพอที่เราจะกินได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเคล็ดลับของพี่จอย เพราะว่าพี่จอยไม่มีต้นทุนมาก่อนนะคะ พี่จอยมีวันนี้เพราะว่าพี่จอยเก็บออมนะคะ เก็บออม อาจจะมีมรดกตกทอด อ่าเป็นเหรียญเก่าหรือว่าธนบัตรเก่าๆที่ได้มาจาก เอ่อบรรพบุรุษมันก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นแรงจูงใจให้กับเราได้เก็บสะสม ต่อไป นะคะ เหมือนกับว่าสืบทอด จากต้นตระกูลมาว่าเขาเก็บเราก็ต้องเก็บบ้างนะคะ กระเป๋าทุกใบของพี่จอยต้องมีเงินนะคะ ในการเก็บเงินพี่จอยจะเก็บเอาด้านหัวของธนบัตรลงไป อ่าไม่ง่ายไม่เอาหัวขึ้นนะคะ เอาหัวลงนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ว่าเวลาเรา อ่าเก็บเงินจะได้ไม่รั่วไหลนะคะ มันจะได้อ่าการหยิบที่จะยากขึ้น แต่เวลาเราเอาด้านหัวขึ้นข้างบน ก็จะเหมือนกับว่าเราจะ เก็บ อ่าเอามาใช้ได้ง่ายอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของพี่จอยนะคะ อ่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ก็ ไม่เอ่อเป็นเอ่อถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อาจจะคิดว่าเออพี่จอยอาจจะงมงายมั่วไปหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพี่จอยนะคะ อ่าถ้าใครจะว่ามั่วก็ก็มั่วได้นะคะ แต่ว่า มันได้ผลจริงๆในการที่เราได้เก็บออมแบบนี้นะคะ แต่ ที่พี่จอยเก็บทุก ธนบัตรทุกใบที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นตัวเลขที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นธนบัตรที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อหายากหายาก แล้วก็เป็นตัวเลขที่สวยงามนะคะ อย่างธนบัตร แบงค์พันนี้ก็ เป็นรุ่นที่หายากมากแล้ว พี่จอยก็ยังได้เก็บนะคะ เป็นรุ่นแรกของธนบัตร อ่าชนิด หนึ่งพัน บาท พี่จอยก็เก็บนะคะ หรือไม่เป็น ธนบัตรชุดปัจจุบัน แต่เป็นตัวเลขที่สวย พี่จอยก็เก็บนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆจะเก็บไม่จำเป็นต้องหาเก็บตัวเลขแบบสวยแบบพี่จอยหรอกนะคะ เก็บไปเลยนะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้วันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ หรือว่าออมวันนี้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในอนาคต หรือว่าออมวันนี้เพื่อให้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าอนาคตเราก็จะอยู่กับในโลกนี้ ได้อีกสักนานสักเท่าไหร่นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานนะคะ เพื่อนๆจากกระเป๋าทุกใบของพี่จอยต้องมีเงินนะคะ ต้องมีเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำตามอย่างพี่จอยลองดูนะคะ อาจจะมีเงินเก็บ อ่าพอสิ้นปีเรา มาดูก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเราที่ได้เก็บออมไว้นะคะ เราเก็บออมแบบนี้ สิ้นปีเราต้องการของขวัญให้กับตัวเอง เราก็สามารถที่จะ ไปซื้อหามาได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นการดีมากๆที่เราออมไว้ตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะ พอปลายปี เราสามารถที่จะซื้อของที่เราชอบเราต้องการอดทนนะคะ อดทนเก็บออมนะคะ เพื่อที่ เรา จะ ได้ สิ่งที่เราต้องการนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่พี่จอยบอกให้กับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะคะ เรา ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ